บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ รู้หรือไม่ว่าคุณคือแม่ที่ ถูกกล่าวถึงในอัลกุรอานหลายคนไม่ทราบเรื่องนี้เพราะว่าไม่ทันที่จะได้ศึกษาเนื้อหาจากอัลกุรอานอายะห์นี้ในซูเราะห์ลุกมานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงคนที่เป็นแม่ดังนั้นใครก็ตามที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่แล้วเป็นแม่ทราบเถิดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังกล่าวถึงท่านโดยตรงแล้วพระองค์คือผู้รู้ถึงความยากลำบากโดยเฉพาะขณะที่คุณกำลังตั้งครรภ์ซึ่งบางทีคนรอบข้างอาจจะไม่เข้าใจผู้เป็นสามีที่เป็นผู้ชายอาจจะไม่เข้าใจแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับรู้เรื่องนี้และกล่าวเทิดเกียรติของคุณไว้ในอัลกุรอานและนี่เป็นเหตุผลที่เราต้องศึกษาอัลกุรอานโดยเฉพาะหากคุณเป็นแม่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ยังไงครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะวัศซัยนัลอินซานะบิวาลิดัยฮิ และเราได้สั่งเสียมนุษย์สั่งเสียเรื่องอะไร เรื่องพ่อแม่อัลลอฮ์สั่งเสียเรื่องสำคัญเช่นนี้พระองค์ไม่ได้ให้ใครเป็นผู้สั่งเสียนอกจากพระองค์ต้องสั่งเสียเองเรื่องพ่อแม่โดยตรงสั่งเสียเนี่ยมากกว่าคำสอนนะเพราะเป็นคำสั่งเสียที่มนุษย์ต้องยึดมั่นเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อแม่ไว้ตลอดชีวิตของเขา สั่งเสียเรื่องพ่อแม่อัลลอฮ์กล่าวถึงทั้งพ่อและแม่นะแต่เจาะจงไปที่คุณแม่ว่า ฮะมาลัตฮุอุมมุฮูวะฮนันอาลาวะฮนินวะฟิซอลุฮูฟีอามัยนิอานิชกุรลีวะลิวาลิดัยกะอิลัยยัลมาซีร คุณแม่ของเขาที่ของมนุษย์ทุกคนเนี่ยที่ได้ตั้งครรภ์มา เหนื่อยแล้วเหนื่อยเล่าและการหย่านมเป็นเวลาสองปีเต็ม นี่คือคำสั่งเสียจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับผู้เป็นมนุษย์ทุกคนในมุมของมนุษย์ที่เป็นลูกเนี่ยต้องเห็นถึงบุญคุณของพ่อแม่โดยเฉพาะคนที่เป็นแม่ แต่ในมุมของคนที่เป็นแม่เมื่ออ่านอายะนี้แล้วเราจะรู้ถึงความ ความอะไรนะรอบรู้ของอัลลอฮ์ที่พระองค์ ได้เป็นห่วงเป็นใยอารมณ์และความรู้สึกของเป็นแม่ของคนเป็นแม่โดยเฉพาะขณะที่เธอกำลังตั้งครรภ์อัลลอฮ์ใช้คำว่าฮะมะละตุอุมฮุวะฮนันอะลาวะฮนินวะฮนันแปลว่าเหนื่อย วะฮนอะลาวะฮนินเหนื่อยบนเหนื่อย เพราะอะไรเพราะคนตั้งครรภ์เนี่ยยิ่งนับวันครรภ์ยิ่งแก่นอกจากแพ้ท้องแล้วนะ มันยิ่งหนักท้องยิ่งเหน็ดยิ่งเหนื่อยมากขึ้นมากขึ้นจะบอกใครก็ ไม่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอธิบายแล้วแล้วตั้งครรภ์จนกระทั่งคลอดลูกแล้วยังไม่พอต้องให้นมลูกคลอดลูกก็หนักอีกแบบนึง อัลลอฮฺยังบอกต่อไปว่าฟิซอลูฮูฟีอามัย แม่ยังต้องให้นมลูกอีกภาวะซึมเศร้าหลังจากคลอด ต้องให้นมลูกแต่ก็ยังรักลูกอย่างสุดซึ้ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสรุปว่าสั่งเสียมนุษย์ให้ทำอะไรอานิชกุรลี เจ้าจงขอบคุณต่อข้าวะลีวาลิดัยกะและจงขอบคุณต่อพ่อแม่ของเจ้าอิลัยยัลมาซีร ยังข้าเท่านั้นคือการกลับไปอันนี้เป็นคำสั่งเสียของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำสั่งเสียที่พระองค์ได้สร้างระบบคนที่เป็นแม่แม้ว่าเขาจะเหน็ดเหนื่อย ในการตั้งครรภ์ก็ตามแต่ว่ารักลูกเป็นอย่างมากพี่น้องลองคิดดูว่าถ้าคนที่เหน็ดเหนื่อยขนาดนี้แล้วอัลลอฮ์ไม่ได้บรรจุความรักไปในหัวใจของแม่ นะไม่มีแม่คนไหนอยากตั้งครรภ์หรืออยากตั้งครรภ์แค่ครั้งเดียวก็พอหรือได้ยินสรรพคุณของการตั้งครรภ์แล้วไม่ไหว ใช่ไหมฮะแต่แม่ตั้งครรภ์แล้วตั้งครรภ์แล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยเล่าแต่ก็ยังรักลูก อัลลอฮ์จึงบอกว่าจงขอบคุณต่อข้าอานิชกุรลีที่ได้สร้างระบบ นี้มา คนที่เราเคยทำให้เขาเจ็บปวดที่สุดก็คือคุณแม่นะ แต่คือคนเดียวที่รักเรามากที่สุด ใช่ไม่ใช่ ดังนั้นพ่อแม่ถามว่าจะสอนให้ลูกผูกพันกับใครถ้าไม่สอนให้ผูกพันกับอัลลอฮ์ ลูกที่ผูกพันกับอัลลอฮ์ไม่มีทางที่จะเนรคุณต่อพ่อแม่เป็นอันขาดเพราะอัลลอฮ์กำชับอานิชกุรลีจงขอบคุณต่อข้าวะลีวาลีไดกะและพ่อแม่ของเจ้า อิลัยยัลมาซีรเพราะอะไรเพราะยังข้าเท่านั้นที่พวกเจ้าจะต้องกลับไปการกลับไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ต้องถูกสอบสวน คือเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ปฏิบัติอย่างไรบ้างนี่คือความสำคัญ ที่ พ่อแม่ทุกคนต้องเลี้ยงลูกให้อยู่ในครรลองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพ่อแม่ทุกคนต้องหันกลับมาสู่หนทางของอัลลอฮ์และต้อง อ่านอัลกุรอานโดยเฉพาะเดือนรอมฎอน เพราะอัลกุรอานจะเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่อันนี้อายะในซูเราะห์ลุกมานนะเดี๋ยวผมจะให้อีกอายะหนึ่งในซูเราะห์ อัลอะฮ์กอฟที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดสำนวนคล้ายกันแต่พูดถึงการตั้งครรภ์ของแม่ นะฮะอันนี้เนี่ยเป็นเป็นความเหน็ดเหนื่อยทางด้านร่างกายว่านันอาลาว่านี่แต่ อีกอายะนึงในซูเราะห์อัลอะฮ์กอฟสำนวนคล้ายกันว่าวัศไซนัลอินซานะบิวาลิดัยฮิอิห์ซานะ เราได้สั่งเสียมนุษย์ให้ทำความดีกับพ่อแม่เหมือนกันนะ ฮามาละตุอุมมุฮูกุรฮันแต่สำนวนต่างกัน เพราะแม่แม่ของเขาเนี่ยตั้งครรภ์แบบแบบอะไรนะกุรฮันคือ คือ ไม่ชอบคือความรู้สึกแบบมันไม่ชอบในการตั้งครรภ์น่ะ วะวะฎออะตุกุรฮะคือ อายะนี้พูดถึงความรู้สึก อายะก่อนหน้าพูดถึงความเหน็ดเหนื่อยพี่น้องลองคิดดูทั้งด้านสรีระร่างกายแม่เหน็ดเหนื่อยและด้านความรู้สึกไม่อยากตั้งครรภ์แต่ต้องตั้งครรภ์เพราะรักลูก ลูกเป็นบุคคลที่เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ ที่จะสามารถตั้งครรภ์ต่อไปได้ลองคิดทั้งที่ตั้งครรภ์เนี่ยหนักกุรฮานวะวะฎออะตุกุรฮา และคลอดลูกก็เหน็ดเหนื่อยอีกเช่นเดียวกัน วะฮัมลูฮูวะฟิซอลูฮูซะลาซูนะชะฮรอ การตั้งครรภ์และการหย่านมรวมเวลาประมาณสามสิบเดือนหมายถึงตั้งครรภ์อย่างน้อยที่สุดหกเดือนแล้วก็ให้นมอีกสองปีก็คือยี่สิบสี่เดือนใช่ไหมครับก็รวมแล้วเป็นสามสิบเดือนนั่นเองนี่ก็คืออายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กำลังใจกับผู้เป็นแม่ทุกคนแม่ทุกคนต้องกลับเข้าหาอัลกุรอาน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์